ไปดูสินทรัพย์ที่ราคาเหวี่ยงแรงนะคะแล้วก็เป็นการเหวี่ยงขาลงด้วยนั่นคือทองคำนั่นเองนะคะหลายคนบอกว่าจบรอบขาขึ้นแล้วหรือยังนี่คือการปรับฐานครั้งใหญ่หรือเปล่านะคะจะหลุดไปลึกแค่ไหนติดตามกันในช่วงของ Wealth Headline ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวลงอย่างหนักทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้ก็ขยับลงไปอีกต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกับราคาทองคำบ้านเราก็หลุด 60,000 บาทต่อบาททองคำไปเรียบร้อยแล้วนะคะสถานการณ์เช่นนี้หลายคนบอกว่านี่เป็นการปรับฐานครั้งสำคัญหรือเป็นฟองสบู่ทองคำที่กำลังแตกหรือไม่นะคะถ้าไปดูราคาทองคำในตลาดโลกก่อนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะคะแล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดของวันนะคะอยู่ที่ประมาณ 3,886 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนราคาทองคำแท่งในบ้านเรานะคะเมื่อวานนี้เปิดตลาดก็ติดลบทันที 600 บาทนะคะระหว่างวันก็เคลื่อนไหวราว 50 ครั้งทีเดียวนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปปิดนะคะอยู่ที่ประมาณสัก 59,900 บาทต่อบาททองคำนะคะก็แปลว่าหลุด 60,000 บาทไปเรียบร้อยสำหรับทองคำแท่ง 96.5% นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับตัวแรงในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันทำการเท่านั้นเองค่ะเรื่องนี้นะคะมีหลายสำนักนะคะที่ออกมาประเมินเริ่มจากฮั่วเซ่งเฮงก่อนค่ะฮั่วเซ่งเฮงบอกว่าราคาทองคำโลกยังปรับตัวลงได้ต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ลงนามร่วมกับซานาเอะทาคาอิจิซึ่งถือว่าเป็นข้อตกลงการค้าด้านแร่ธาตุสำคัญแล้วก็ยังมีแพ็กเกจการลงทุนมูลค่า 550,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแม้ว่าจะยังขาดความชัดเจนในรายละเอียดนะคะแล้วก่อนหน้านี้ทาคาอิจิเองก็แสดงความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการบรรลุให้กับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การค้าทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะคะก็ยังมีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อการบรรลุการใช้จ่ายด้านกลาโหมที่ 2% ของ GDP ในเดือนมีนาคมปี 2026 นะคะซึ่งก็สะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าสถานการณ์เรื่องความตึงเครียดทางการค้าที่ก่อนหน้านี้สหรัฐกับญี่ปุ่นก็ตึงๆกันเนี่ยนะคะเริ่มคลี่คลายอย่างเห็นได้ชัดพอความเสี่ยงน้อยลงราคาทองคำก็เลยถูกกดดันส่วนตัว Dollar Index นะคะก็มีการอ่อนค่าลงไปนะคะปรับลงไปต่อเนื่องวันที่ 5 แล้วนะคะล่าสุดไปอยู่ที่ 98.68 นะคะจาก 98.96 ส่วน bond yield สหรัฐนะคะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีปรับตัวลงต่อเนื่องวันที่ 2 ล่าสุดนะคะก็หลุด 4% นะคะไปอยู่ที่ 0.97% นะคะส่วนตลาดก็ยังคงจับตาในวันพรุ่งนี้ค่ะ การประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ 30 ตุลาคมนะคะ เนื่องจากว่าผู้นำสองชาติยักษ์ใหญ่ของโลก นั่นคือโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกับสีจิ้นผิงผู้นำของจีนจะพบกันครั้งแรก หลังจากทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่งสมัยที่ 2 แล้วก็นับตั้งแต่ปี 2019 นี่จะเป็นการเจอแบบ face to face ครั้งแรกเลยนะคะ ซึ่งประเด็นที่ต้องจับตากันมีหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ rare earth เรื่องของถั่วเหลือง แล้วก็ยาเฟนทานิลด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้มีการประเมินค่ะว่าสถานการณ์ทองคำโลกนั้นยังอาจปรับฐานลงได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นยืนนะคะ แนวรับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 3,900 ถึง 3,870 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ และมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่ 3,985 ดอลลาร์สหรัฐภายหลังได้ อย่างไรก็ตามถ้าราคาทองโลกหลุด 3,870 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็อาจจะเห็นการปรับฐานต่อเนื่องด้วยเช่นกันนอกจากนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะใช้กลยุทธ์ในการลงทุนทองคำเนี่ยอาจจะใช้วิธีการย่อเก็บสะสมได้ค่ะ แนวรับคือ 3,870 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็ต้องขายทำกำไรนะคะ ถ้าไปขึ้นทดสอบ 3,965 ดอลลาร์สหรัฐ แต่อีกในหนึ่งค่ะ ถ้าราคาทองคำไหลต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หลุด 3,845 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยผู้เซงบอกว่าขายตัดขาดทุนหรือว่า cut loss น่าจะดีกว่า ส่วนทองคำในประเทศค่ะมีโอกาสที่จะแกว่งตัวตามกรอบของราคาทองคำโลกแล้วก็ค่าเงินบาทด้วยนะคะแนะนำทยอยซื้อสะสมได้นะคะ แนวรับนะคะ 59,650 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าราคาไปแต่ 60,800 บาทตามแนวต้านให้ขายทำกำไรออกมา ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าหลุด 59,450 บาท แนะนำให้ขายตัดขาดทุนค่ะ
ทางด้านของคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับของบล.โกลเบล็กนะครับมีการประเมินแนวโน้มราคาทองคำสัปดาห์นี้นะครับบอกว่ามีโอกาสในการที่จะเคลื่อนไหวเนี่ยผันผวนจากแรงกดดันของนักลงทุนที่ตอนนี้เริ่มต้นคลายกังวลนะครับต่อสถานการณ์การค้าระหว่างสองยักษ์ใหญ่สหรัฐอเมริกากับจีนหลังมีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์ของจีนเองออกแถลงการในสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่ารองนายกของจีนครับกำลังจะเข้าร่วมการเจรจากรอบการค้ากับเจ้าหน้าที่สหรัฐระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 ตุลาคมนี้ที่มาเลเซียก็ประชุมไปแล้วเป้าหมายคลี่คลายความตึงเครียด ทางด้านการค้าของ2ประเทศนี้นอกจากนี้ครับโฆษกทำเนียบขาวก็บอกเพิ่มเติมบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์จะพบปะกับสีจิ้นผิงนะครับในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็คือการประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้นะครับหาแนวทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจนอกจากนี้ข้อตกลงทางการค้าครับระหว่างสหรัฐกับอินเดียครับอีกหนึ่งคู่เลยที่มีแนวโน้มในการที่จะใกล้บรรลุผลแล้วอาจจะลดภาษีสินค้าส่งออกอินเดียเนี่ยลงจาก 50 นะครับเหลือแค่ 15-16% ขณะที่ทำเนียบขาวบอกว่าสถานการณ์ชัตดาวน์หน่วยงานรัฐบาลอาจสิ้นสุดลงภายในสัปดาห์นี้ Government Shutdown นี้ยืดเยื้อมาเดือนกว่าแล้วนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าสิ้นสุดลงสิ่งนี้เองครับก็เลยทำให้นักลงทุนเองนี้ลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างไรก็ตามครับความคาดหวังที่เฟดเองจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้เขาประชุมกันอยู่น่าเสร็จสิ้นการประชุมและจะรู้มติเนี่ยนะครับก็คือในค่ำคืนวันนี้แหละครับรวมถึงความไม่แน่นอนจากสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนสิ่งเหล่านี้ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นความไม่แน่นอนนี้ยังคงเป็นปัจจัยสนับสนุนราคาทองคำ สถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ถึงแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางไปแล้วนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วกลับมาตึงเครียดอีกครั้งครับเพราะมีการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างคู่กรณีอิสราเอลกับฮามาสในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ46 รายแม้ว่า2ฝ่ายเองจะอยู่ในระหว่างข้อตกลงหยุดยิงในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐบอกว่าจะทำลายล้างกลุ่มฮามาสหากมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วย นอกจากนี้ครับ เรื่องของตัวแผนการประชุมสุดยอดนะครับระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับปูตินนะครับที่บูดาเปสต์ฮังการีตอนนี้ถูกยกเลิกไปแล้วโดยผู้นำสหรัฐคือทรัมป์บอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาทางการทูตและช่วงเวลาเองก็ไม่เอื้อต่อการประชุมตรงนั้นก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยเดินหน้าเปิดฉากโจมตีใส่ยูเครนระลอกใหม่ด้วยโดรนกับขีปนาวุธนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 22 ตุลาคมทำให้พลเรือนที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนนะครับก็เสียชีวิตอย่างน้อย 2 รายบาดเจ็บอีกจำนวนมากเลยเหตุการณ์พวกนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าความพยายามในการสร้างสันติภาพของทรัมป์ยังคงคว้าน้ำเหลวต่อไปดังนั้นครับฝ่ายวิจัยนะครับของโกลเบล็กเองแนะนำให้นักลงทุนจับตาผลการประชุมเฟดนะครับก็คือในค่ำคืนวันนี้แหละครับอย่างใกล้ชิดตลาดเองนะครับตอบรับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้วระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดนะครับแรงขายในลักษณะ sell on fact ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้ให้กรอบการเคลื่อนไหวราคาทองคำสัปดาห์นี้นะครับจะอยู่ที่อันนี้เป็นทรอยออนซ์ดอลลาร์นะครับ 3,850 ถึง 4,050 ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์ด้วย
ตกลงจบรอบขาขึ้นแล้วจริงหรือเปล่านะคะจะไหลลงลึกไหมนี่คือฟองสบู่ทองคำที่แตกหรือไม่นะคะแล้วเราเองควรจะปรับกลยุทธ์อย่างไรพูดคุยกับคุณสุวัฒน์ สินสาฎกนะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะสวัสดีคุณสุวัฒน์ค่ะ
คุณสุวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสุวัฒน์ครับตอนนี้ทองคำหลุด 4,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานมีการปรับตัวใน 40 กว่าครั้งด้วยกันมันมาจากปัจจัยอะไรกันบ้างครับ
ผมว่าก็มาจากหนึ่งก็คือการ take profit ถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูรอบนี้นะครับ ทองคำเนี่ยขึ้นเร็วมากเลยนะครับ จากประมาณสัก 3,200 ฐานเนี่ย ผมว่าใช้เวลาไม่กี่เดือนเองนะครับ ก็ขึ้นมาถึงประมาณเกือบ 4,400 เหรียญนะฮะก็คือขึ้นมาประมาณ 1,200 เหรียญนะครับ รอบนี้นะแล้วก็ผมคิดว่าการปรับฐานเนี่ยจะอยู่ราวๆสัก 400 กว่าเหรียญซึ่งก็จาก 400 4,400 เนี่ยลงมาสัก 400 กว่าเหรียญก็คือประมาณสัก 3,900 กว่า ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็จริงๆรอบนี้นะจริงๆแล้ว เพียงแต่ว่าการลงเนี่ย เร็วมาก เร็วจนกระทั่งคนนี้ตกใจอะครับ แต่จริงๆตอนขึ้นก็เร็วนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยสมมุติแล้วกันนะครับ ถ้าเราใช้เวลาสัก5วันขึ้นบางทีอาจจะใช้วันเดียวลงนะครับ
ขึ้นบันไดลงลิฟต์เหรอคะ
อันนี้เป็น ปกติใช่มันเป็นปกติอยู่แล้ว ประการที่2นะครับ เราจะสังเกตดูนะครับ ว่าตอนนี้ในตลาดสหรัฐทำนิวไฮเมื่อกี้ทั้งสองท่านก็ต้องพูดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมว่าเงินเนี่ยน่าจะไหลออกจากทองคำในเชิงของการ take profit ไปแล้ว แล้วก็ไปเข้าตลาดหุ้นสหรัฐ นะฮะเพราะว่ามันก็มีการ เก็งกำไรในเรื่องของ กำไรที่จะประกาศงบออกมาหลายๆตัวเยอะมาก
ค่ะ
แล้วช่วงนี้ก็จะมีดีลของการประกาศโดยมี OpenAI เนี่ยเป็นศูนย์กลางจักรวาล นะฮะอันนี้จะต้องเรียกอย่างนั้นเลยนะเพราะว่า
อืม
มีอีกละผมจำไม่ได้แล้วมันมีดีลอะไรบ้างนะครับที่ OpenAI ประกาศออกมาเนี่ย แต่ล่าสุดก็เกี่ยวกับ Microsoft ใช่ไหมครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐทำ new high ทราบไหมครับคุณวิทย์ว่าตอนนี้เนี่ยประมาณ 2022 จนถึงวันนี้
อืม
ตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นมาแล้วมูลค่าตลาดนะครับ 27 trillion ครับ
โอ้โห
ก็คือขึ้นจากประมาณ 40 trillion
โอ้โห
มาเป็น 67 trillion ดอลลาร์
โอเค
ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะจะเปรียบเทียบกับทองคำให้ฟังครับ ทราบไหมว่าทองคำในเวลาเดียวกันเลยนะครับประมาณ ปลายปี 2022 เนี่ยตุลาคมเนี่ยจนมาถึงตุลาวันนี้ก็คือประมาณ 3 ปี มูลค่าทองคำเนี่ยตลาดเนี่ยเพิ่มมาแล้วกี่ trillion ทราบไหมฮะ18 trillion ครับ
โอ้โห
คือขึ้นมาจาก 12 trillion มาเป็นประมาณเกือบๆ30 trillion ดอลลาร์
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราตัวเลขมาคู่กันเนี่ยมันมีความหมายมากนะครับเพราะว่า
อืมอืม
นั่นหมายความว่าตลาดหุ้นสหรัฐเพิ่มมา 27 ถูกไหมครับ
ครับ
ตลาดทองคำขึ้นมา 18 ก็ยังน้อยกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเลยนะ
อืมอืม
นี่ใครบอกว่าหุ้น เรียกอะไรทองคำขึ้นเยอะเนี่ยผมว่าจริงๆยังน้อยกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเลยนะ แล้ว ที่ผมใช้ 3 ปีนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะ
อืม
เพราะว่ามันคือเวลาที่ AI มันเริ่มบูมไงครับ
อ๋อ
เพราะว่า ChatGPT เปิดตัวพฤศจิกายน 2022
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเรานับหนึ่ง AI ใส่ Super Cycle ได้จากพฤศจิกายน 2022 ดังนั้นเนี่ยถ้า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นเยอะกว่าทองคำอีกนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วมันบอกอะไรรู้ไหมฮะมันบอกว่านี่คือ demand ดอลลาร์ใช่ไหมครับยิ่งตลาดหุ้นขึ้นเยอะเนี่ยก็แปลว่าคนก็ เทดอลลาร์ใส่เข้าไปในตลาดหุ้นสหรัฐใช่หรือไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอีกอย่างหนึ่งครับว่า สังเกตไหมครับว่าทำไม dollar index นะมันไม่ค่อยอ่อน
อืม
มันจะอยู่ประมาณ 29.8 99 แถวๆเนี้ยตอนนี้กลายเป็นแข็งขึ้นมานิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ก็เพราะว่าถ้าอะไรก็ตามมี demand เข้าไปเยอะๆสิ่งนั้นมันก็จะมีค่ามากขึ้นถูกไหมครับ กรณีนี้ก็คือดอลลาร์ไงครับ
ค่ะ
เพราะจริงๆทุกคนก็รู้นะครับว่าถ้าทองคำยิ่งขึ้นดอลลาร์จะอ่อน แต่กรณีวันนี้ที่เรากำลังเจอเนี่ย ทองคำมันเริ่มลดลงแต่ตลาดหุ้นสหรัฐยังคงทำ new high นั่นก็หมายความว่า demand ดอลลาร์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราเอาตัวเลขนี้ไปคิดดูก็ได้นะครับว่าเราคุยกันว่าโอ้สหรัฐนี่มีหนี้มากมายมหาศาลนะ38 trillion ดอลลาร์เมื่อกี้ผมพูดตัวเลขเท่าไหร่ครับ27 trillion ดอลลาร์นะครับที่เพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะครับ
อืม
โอ้โหก็ลองคิดดูแล้วกันแล้วเมื่อคืนก็หุ้น Apple เนี่ยก็กลายเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวที่มูลค่าตลาดเกิน4 trillion
ค่ะ
อืม
ไปอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดเนี่ยก็ต้องเรียกว่าทองคำที่ถูก
ค่ะ
take เนี่ยผมเชื่อว่าเงินเนี่ยมันถูกย้ายเข้าตลาดหุ้นสหรัฐแต่ผมคิดว่ายังไม่จบนะครับมันเป็นแค่พักฐานเขย่งขา แล้วก็จะไปต่อครับ
โอ
ค่ะแต่เมื่อสักครู่คุณสุวัฒน์บอกว่ารอบนี้น่าจะลงมา400เหรียญแล้วก็มาแตะราวๆ
้
3,900 แปลว่าถ้าบอกว่ายังไม่จบเนี่ยมันจะไหลไปลึกได้แค่ไหนเราเรียกว่านี่คือฟองสบู่ทองคำแตกได้แล้วหรือเปล่าแล้วมันจะเป็นภาพเดียวกับที่เราเคยเห็นในอดีตเมื่อปี 2011 ได้ขนาดนั้นไหมคะ
ไม่ใช่แน่นอนครับ ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าในประวัติศาสตร์ดีกว่าในประวัติศาสตร์100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งทองคำจะทำหน้าที่2อย่างหลักเท่านั้นเองหนึ่งก็คือ flight to safety ก็คือป้องกันความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามเงินเฟ้อนะครับค่าเงินดอลลาร์อ่อนอันนี้เราเรียกว่า flight to safety นะรวมหมดเลยนะครับอันที่2ก็คือ flight to yield ก็คือช่วงไหนก็ตามนะครับที่สินทรัพย์อื่นๆที่มี yield อย่างเช่นพันธบัตรสหรัฐอย่างเช่นหุ้นอันนี้มี yield ถูกไหมครับพวกนี้ถ้าเกิด ผลตอบแทนมันไม่ดี สินทรัพย์ที่เป็น non yield
อืม
non yield ก็อย่างเช่นทองคำเนี่ยแหละครับก็เรียกว่า non yield เพราะตัวมันเองไม่ได้สร้างดอกเบี้ยถูกไหมครับ
อืมอืม
มันจะมีค่ามากขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครับ ครั้งนี้เนี่ยการขึ้นของทองคำไม่ได้เกิดจากเหตุผลเหล่านั้นเป็นหลัก มีเหตุผลเหล่านั้นผสมอยู่แต่ไม่ใช่เป็นหลัก เหตุผลที่เป็นหลักมันมาจากการซื้อของธนาคารกลางเท่านั้นเป็นหลักเลยครับธนาคารกลางตั้งแต่ปี 2022 23 ขึ้นมาเนี่ย ซื้อปีทองคำสะสมปีละประมาณ 1,000 ตัน
อืม
1,000 ตันนี่คิดเป็นประมาณ 20% กว่านะครับของทองคำทั้งหมดที่เราซื้อขายกันทั้งโลกเลยนะต่อปี
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยธนาคารกลางซื้อกันอยู่ประมาณแค่ 300-400 เองตันต่อปีนะครับก็คือขึ้นมา2เท่ากว่า คราวนี้เราก็ต้องตั้งคำถามต่อว่าแล้วธนาคารกลางจะซื้ออีกต่อไหม ผมตอบได้เลยว่าซื้อต่อครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจีนขณะที่ซื้อเยอะๆนะครับและจีนเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เป็นคนซื้อเยอะสุดด้วยนะครับโปแลนด์ตุรกีเนี่ยพวกนี้เขาซื้อเยอะกว่าจีนเนี่ยนะฮะ แล้วปรากฏว่าตอนนี้จีนเนี่ยมีทองคำสำรอง ประมาณ 7% ของทั้งหมดเองนะครับ ขนาดซื้อมาตั้งเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นแปลว่าจีนเนี่ยยังจะคงซื้อทองคำเป็นสำรอง ต่อไป นะครับการดีดอลลาร์ก็ยังคงเกิดขึ้นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือการเกิด demand เชิงโครงสร้าง
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมพูดว่าป้องกันความเสี่ยงต่างๆป้องกัน flight to yield เนี่ยมันเป็น cyclical เป็นวัฏจักร มันเกิดชั่วคราวแล้วมันหยุดได้ถูกไหมครับแต่ถามว่าการที่ธนาคารกลางซื้อเนี่ย มันคือสงครามค่าเงิน มันคือกระส่งมันคือ sanction risk มันคือการที่ทุกคนเนี่ยกลัวสหรัฐ ยึดทรัพย์สินเหมือนที่ยึดรัสเซีย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็น demand เชิงโครงสร้างครับเพราะฉะนั้นผมถึงเชื่อว่า ราคาทองคำเนี่ยมันจะมีหน้าที่ใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะก็คือ sanction risk function ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่หน้าที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำจึงควรจะมี new floor ก็คือ floor มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับก็คือ higher low higher low higher low นั่นคือทำไมผมถึงเชื่อว่า ทองคำมันจะไม่ได้หลุด 3,800 3,900 ครับ
โอเค เมื่อสักครู่พี่สุวัฒน์บอกว่าพักฐานเขย่งขาไปได้อีกทิศทางราคาทองนับจากนี้หน้าตามันเป็นไงจาก projection ของพี่ครับ
มันก็คล้ายๆกับทรัพย์สินอื่นคือขึ้นมาเร็วก็ต้องลง แต่ลงแล้วก็ต้องพักฐานไซด์เวย์อันนี้คือปกติถูกไหมครับแต่คราวนี้เราลองสังเกตนะครับ
ก็
ทรัพย์สินอะไรก็ตามถ้าดีนะครับพื้นฐานดีเนี่ย ขึ้น3จะลง1หมายความว่าอะไรครับเมื่อกี้ผมพูดตอนต้นว่ารอบนี้ทองคำขึ้น 1,200 เหรียญถูกไหมครับ 3,200 มา 4,400 โดยประมาณนะครับอาจจะไม่เป๊ะนะครับ 1,200 เนี่ยก็คือ3ส่วน ถ้าลง1ส่วนก็คือ400กว่าเหรียญเนี่ยครับ แล้วจริงๆลองกลับไปดูนะครับรอบก่อนหน้าที่จะขึ้นรอบใหญ่รอบเนี้ยคือรอบใหญ่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือขึ้นจากประมาณ 2,600 มา 3,500 ก็คือขึ้น900เหรียญ ก็ลองเดาได้เลยครับว่าลงขึ้น3ลง1ขึ้น3ส่วนคือ900ลงเท่าไหร่ดีครับ300กว่าเหรียญครับ
300
อือฮึ
ลองไปดูครับว่ามันพักฐานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 3,200
ค่ะ
อืมอ๋อ
อันนี้ไม่ได้บังเอิญนะครับแล้วรอบนี้เนี่ยทำไมมันมาอยู่ที่ 4,000 3,900 กว่าแล้วเดี๋ยวมันก็นิ่ง นิ่งนี่หมายความว่าไม่ได้ขึ้นมาแต่ว่า ไม่ลงต่อเยอะ เมื่อวานเนี่ยผมจำได้ว่าไปแตะประมาณ 3,800 กว่า 900 เลยถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็แป๊บเดียวเองอ่ะก็วิ่งขึ้นมา 3,900 กว่าเลย ตอนนี้มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าในจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามันจะไซด์เวย์ แต่ผมไม่รู้ว่ากี่เดือนนะครับอันนี้ต้องบอกกันนะครับอาจจะ4เดือน5เดือน8เดือน นะฮะแต่คิดว่าไม่ใช่5ปีไอ้3ไม่ใช่5ปี10ปีแน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยพอตลาดมันเริ่มsettle นะครับ เดี๋ยวเชื่อผมนะฮะว่าเดี๋ยวธนาคารกลางทุกก็กลับมาซื้ออีกอะ
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวถามผมนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกท่านลองคิดดูนะครับความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันเนี่ย คิดว่าเป็นความเสี่ยงชั่วคราวหรือเป็นความเสี่ยงถาวรครับ
อ๋อ
มันคือถาวรนะครับทุกวันนี้
อืม
ถามว่าสหรัฐจะเลิกทำสงครามนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเปิดหน้าทุกวันเนี่ยคุณทำเนี่ยตั้งมาถึงยังไม่ถึงปีหนึ่งเลยนะครับ เขาเปิดสงครามอะไรไปบ้างครับ จำไม่ได้ครับเยอะครับ
ค่ะค่ะแปลว่าทองจะไปต่อใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นอีกเท่าไหร่ดีคะเป้าหมาย
แล้วมันสลับไปสลับมา ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า เป้าหมายผมเหรอปีหน้าควรจะเห็น 5,000 ครับ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่าสงครามภูมิรัฐศาสตร์ความเสี่ยงนะครับแล้วก็เรื่องของ
อือฮึ
sanction risk จำได้ไหมฮะจริงๆผมถามผมว่า sanction risk กับ geopolitical risk เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะเพราะ sanction risk มันก็เกิดจาก
ค่ะ
geopolitical risk ใช่ป่ะมันก็กลับกันกลับไปกันแต่จริงๆมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนัก
อืม
แต่ว่าผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับ risk ไอความเสี่ยงต่างๆที่ผมพูดทั้งหมดในอดีตเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงชั่วคราว
อืม
เป็นวัฏจักร cyclical
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ครับเพราะมันคือสงครามแย่งความเป็นหนึ่งระหว่างสหรัฐกับจีน
อืม
และจีนไม่เคยมีประวัติศาสตร์ในรอบ100 ปีอย่างน้อยละกันจริงๆเนี่ย
ค่ะ
จีนมีศตวรรษแห่งความอัปยศอยู่ 200 ปี
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เหตุการณ์ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย มันจะเกิดรอบนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 200 ปีครับ
อืม
ค่ะทีนี้ค่ะคุณสุวัฒน์อีกนิดเดียวนะคะว่า correlation ของทองคำกับเงินบาทตกลงตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่า
อืมอืม
บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้มี correlation กันจริงๆบางก็บอกว่ามี 80% เลยนะก็คือเสียงค่อนข้างแตกเองในมุมมองของทาง โกลเบล็ก เองเรามองแบบไหนคะ
ผมว่ามันจะผ่านดอลลาร์ครับต้องถามว่าตอนนี้ดอลลาร์แข็งหรืออ่อนฮะ ตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยไปทางแข็งถูกมากกว่าอ่อนถูกไหมครับ ถูกไหมฮะเพราะว่ามันวิ่งขึ้นจาก96 dollar index เนี่ยขึ้นไป99กว่าเลยนะฮะ
อืมอืม
แล้วตอนนี้อาจจะลงมานิดหน่อยนั่นหมายความว่าดอลลาร์มันแข็ง
อืม
ถ้าดอลลาร์แข็งเนี่ยทองมันก็จะอ่อนโดยธรรมชาตินะครับอันนี้หมายถึง in general ก่อนเสร็จแล้วพอดอลลาร์แข็งบาทมันก็จะอ่อนช่วงก่อนหน้านี้นะฮะแต่ตอนนี้ดอลลาร์จาก99เนี่ยลงมาแล้วประมาณสัก98น่าจะประมาณ98คือดอลลาร์กลับมาอ่อนเล็กน้อยอีกแล้ว นั่นหมายความว่าเดาได้เลยนะครับว่าบาทก็จะแข็ง
แปลว่ามีความสัมพันธ์กันไหมนะคะก็คือต้องไปผูกกับดอลลาร์อีกทีถูกไหมคะ
เห็นไหมฮะ ถูกครับเพราะจริงๆเราเวลาเราดูเงินบาทเราจะเทียบกับอะไรนะครับเราเทียบกับดอลลาร์ถูกไหม
US ดอลลาร์
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองไปดูฮะความสัมพันธ์ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยช่วงที่บาททองคำขึ้นเยอะๆดอลลาร์ก็แข็งไปเกือบ100นะครับช่วงหนึ่งอ่ะอันนี้มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะจริงๆดอลลาร์มันต้องอ่อนไม่ใช่เหรอทองมันถึงจะขึ้นอ่ะ
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้ผมต้องเรียนท่านว่า ดอลลาร์เนี่ยมันถูกสร้าง demand มาจากตลาดหุ้น
อืม
มาจากสงครามการค้ามาจาก พลังงานที่สหรัฐส่งออกอะไรมากมายไปหมดเพราะฉะนั้นดอลลาร์
ค่ะ
อืม
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทองคำเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่เงินบาทเนี่ยขึ้นอยู่กับดอลลาร์เป็นหลัก
อือฮึอือฮึค่ะ
ครับ นะครบถ้วนเลยนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่สุวัฒน์ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณสุวัฒน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆราคาทองคำร่วงนะคะก็เป็นการปรับฐานหลังจากขึ้นมาแรงนะคะขึ้น3ลง1ขึ้นไป 1,200 เหรียญลงมา400 เหรียญนะคะก็เลยคาดว่าน่าจะยืนได้ 3,900 ไม่น่าหลุด 3,800 ดอลลาร์สหรัฐนะคะแม้ว่าจะขึ้น5วันลง1วันก็คือขึ้นบันไดลงลิฟต์ก็ตามนะคะอย่างไรก็ตามถามว่าอะไรที่กดดันราคาทองคำบ้างทำกำไรนะคะเพราะว่าขึ้นมาแรงและเร็วไหลออกไปตลาดหุ้นสหรัฐนะคะเพราะว่ามีหุ้นกลุ่ม Tech นะคะแล้วก็ทางด้านของ Dollar Index นะคะทางด้านคุณสุวัฒน์บอกว่าก็จริงๆไม่ได้อ่อนด้วยนะคะก็อาจจะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ไปส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจากนี้คาดว่า sideway หลายเดือนค่ะปีหน้าอาจจะเห็น 5,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็การขยับขึ้นรอบนี้ต้องบอกว่ายังไม่จบนะคะเพราะว่ามีแรงซื้อสำคัญเชิงโครงสร้างคือธนาคารกลางนานาประเทศที่เข้ามาเก็บทองคำปีละ
อืม
1,000 ตันนั่นเองค่ะ
นะแต่ชอบมากคือเรื่อง logic แต่เดิมเนี่ยเราเคยมีสมการเดิมนะครับทองแข็งดอลลาร์อ่อนแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วเพราะโลกนี้ซับซ้อนไปกว่าเดิมเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับบางทีสมการเดิมใช้กันมานานต้องทบทวนตลอดเวลาด้วยสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันก็เราก็ได้เห็นแล้วนะครับ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ 10 Event
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ